มักแต่ขอเลขเลยนะพี่น้อง
มักมัก
ฝันบ่ดีมาหาเดือน
ความบ่ดี
เป็นอะไร
ฝันว่าผีเข้า
ฝันว่าผีเข้าโอ้โห แต่ว่าแต่ว่า
แต่บ่แต่บ่แม่นเฮา
ฮะ ฮะ
อ้าวบ่แม่นเจ้าไม่ถึงเข้าเข้าไผค่ะ
อ้าว แต่เดียวว่าเจ้านะ แต่ว่าเจ้าอะไรกำลังสิบอกว่าเจ้าจะให้ไปเด้อมื้อนี้นะ ห้อยผีเข้าเนาะ เข้าให้จ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมากะ ได้ยินเสียงอ่าเขาเท่าพ่อเนาะเขาลุงช้างเพิ่นโซเลกันแซวแซวอยู่พี่น้องเลย จังใดสังกะสี บ่ถึงบ่หรือว่าบ่พอบ่หรือจังใดคือว่า สี่เมตรถึงบ่สี่เมตรถึงบ่อยู่เนาะจำบ่ถึงได้ตัดต่อว่าซั่น อ่า ตอนนี้กะ อยู่บ้านดงมะยางเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าขึ้นมาทางเพื่อนเนาะสาวจ้อยสาวพลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มานำกันสามคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วัดเพิ่นนี่ก็ ยังบ่ได้ลงมืออ่าเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า ถ้าบ่าวต้าจำบ่ผิดนี่ เป็นทางบ่าวแสนเพิ่นอ่าลงมามอบเงินเนาะอ่าให้มีทาง แม่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางอ่าประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ช่วยทาง วัดเข้ามาอยู่ได้พี่น้องเลยเนาะจังใดก็สาธุเนาะพี่น้องเนาะเอาบุญนำกันขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเลยแต่ว่าจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนะพี่น้องเลย จังใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจทางบ่าวต้าในเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเลย เมื่อวานนี้เนาะก็ เอาคลิปลงทาง อ่าช่อง อ่าพอน้องมินนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาลงไปตื่นเช้ามาว่าสิอัพคลิปลงไปอีกบัด โอ้ยเนาะอ่าเพิ่นให้ลงซื้อเขาใส่ใหม่ ถือว่า YouTube เนาะอ่า เฮ็ดเริ่มเฮ็ดยากแล้วอ่าทางบ่จิตเพิ่นว่ามีอยากเด้งว่าซั่นคุมื้อนี้ยังบ่ได้ลงคลิปอยู่พี่น้องเนาะอ่ายัง เข้าช่องบ่ได้พี่น้องโอ้ยคือเป็นจังซี่เนาะ จังใดก็เอาเนาะอ่าเดี๋ยวจะไปถามสาวจ้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ อ่าคุ้มให้เพิ่นติดตามให้เด้อว่าซั่นโอเคโอเคว่าซั่นเนาะเอาเงินให้เพิ่นอ่าซื้อบัตรกดติดตามให้แน่ว่าซั่น <laughs> ว่าหยอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นทางเขาก่อสร้างเพิ่นก็เนาะขึ้น อ่ามุงสังกะสีหอบหอบอยู่ ถือว่าหลังใหญ่นี่แล้วแล้วบัดนี้เนาะตัวหลังใหญ่มันนี่ อ่าเนาะ ได้มีหยังฉันนี่เบิ่งติดรถมานี่ ยัง คาราบาวพี่น้องเลย คาราบาวเลยเนาะให้เพิ่นพี่น้องใช้คู่กันอยู่บรบาทนี่หนึ่งสองสามสี่ สี่คน หรือยังเหลือสี่ขวดพอดีนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไหนบาทคือว่าแน่ใช่แน่ขัวอยู่เนาะ
ลาย เริ่มลาย อยู่อยู่กับ อยู่อ่างรู้อย่าง ทั้งทั้งหัวมันให้มันจะมาเบิ่งนี่ หรือว่าที่เรื่องมันไปชุดก็แบบเก่าบ่
เป็นได้พอ
ให้เป็นเป็นดึงไปอีกฉันตีนมัน ให้มันเข้าล่องมันเลย
ขางนี่เขาออกขาง บ่มันออกมาหลายนะ
ทั้งหัวมันตั้ง อยู่อ่างรู้ เจ้านี่
มันมันบ่เพิ่งโพดบ่
บ่เพิ่นยังสิใส่นั่นอยู่เด้บ่ตา
ขอบมันบ่
ฮะเนี่ย
อ๋อ
อยู่ลงใต้เอออยู่ลงใต้ บ่ อยู่มันดึง เออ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 จะมาได้
ได้แล้วบัดเนาะ
อืม
ว่ายท่านครับอ่าเว้าหลายบอกยากได้ท่านเนาะ <laughs> โดยอ่ะพออ่าเอ็มร้อยเนาะอ่าปันกินโดยโดยโดย
เออขอบใจขอบใจ
อ่า
ได้ได้อยู่บ่อยู่เทิงน่ะได้อยู่บ่
แต่ว่ายังใช้ขอบมันอยู่กับพอดีอยู่ พอดีอยู่แต่ว่าบ่ใช่แต่ถ้าต่อกิ๊กบัดมันบ่แม่นไม้ มันวัดตึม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 บ่ได้ คิดว่าแล้วละบ่ว่าเนาะ มายังอ่า แล้วแต่ตัวนี้พี่น้องโอ้ถือว่าไวอยู่เลยพี่น้องว่านี่ยังบ่แล้วตัวนี้มานี่แล้วเลยใส่ขอบใส่หยังเรียบร้อยอีก อ่า
แล้วเนาะ
เอาจังได
ยังส่องหาบ่เห็นอยู่
ยังหาโอ้ยเนาะเว้าก่อนเลยกำลังว่าสิหายอยู่บ่เห็นติดตามหรอก
เลย
ในช่องหาบ่เห็นว่าช่อง
อื ม
ส่องหาบ่เห็นอยู่
หายากอยู่ได้
โอ้จงไว้จะช่วยเป่านี่
เลย
ก็โพดโพ
สร้างมันกิน
ก็โพดโพโพดโร
เมื่อคืนนี้ช่องหาอยู่บ่เห็นพอมินนี่ว่าถ้าเพิ่นเม่นมาจังเห็นช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เลย
เออเนาะ
ได้ไปติดตามไปแชร์ให้เพิ่นเนาะ
เป็นอะไรได้อันนี้ก็
หาอยู่
มันแบตจากเบิดบ่เรือนเป็นอะไรนี่เนาะอยู่บ่อยู่ก็ มืดวับเข้าบ่เดียว
ทางเอื้อยเรานี่ยันแต่บ่ต้าเว้าเนาะบอกวันแล้วเนาะเอื้อย
บัวระจะงานนั่นนึง
บ่ทันได้เบิ่ง
โอ้ว่า อ่าเบิ่งอันขออนุญาตเด้อ
เลย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ อย่าอย่าแพงมันเลยติบัดนี้ หึ
ก็ยังแพงอยู่
เพลงคือเก่าบ่
ยังแพงอยู่บ่
แต่บกล้าพายกระเป๋า
บ่แต่เป็นจังได
หยาน
แต่ได้ยันยันโจรบ่
ย่านได้
เลยหยานจน
ไฟไฟกระเป๋ายันค่ะว่าเจ้เนาะ
เลย
ยันเขาปุ้น
ก็ยังใส่อยู่ใส่เป็นบางช่วง
เอาตั้งแต่ ได้โทรศัพท์มานี่นะติดตามช่องไผแน่
เอ อ
อะไรอยู่
อืมพอจื้อชื่อเพิ่น่บ่
เบิ งซะเนาะ
เบิดทุกคน
ว่ากูเขาได้มีไผแน่ จื้ออยู่บ่
อืมก็ จือทีมงานใหญ่
อืมเขามาเตียงเขามาบุญมาหยังเพิ่นหลายคนเนาะ
พอน้องมินนี่ชาแนล
แต่ว่าเฮามาเนี่ยเฮาเจ้าท่านได้ฮู้ชื่อเขาได้เนาะ
หูแล้ว
ฮู้เลย
เลย
ว้ายบัดนี้ท่านได้บอกชื่อก็ฮู้กันแล้ว
ชื่อจังไดซะเนาะ
แววอะ
เออชื่อแววเนาะหรือว่าแววตา
น้องแววตา
โดยเนาะ ทางเอื้อยแล้วเว้าเนาะเราไปไปดินหลายบ่อนลีว่ะ ดินหลายบ่อนอะไรบ่เห็นซั่นติ
บ่เห็นเลย โอ้
ใช่ว่าปิวบ่แม่นบ่
ปิวแล้วนะแต่ เฮาเฮาก็ต้องอัน
ต้องยืนยันใหม่ติ
ยืนยัน อ่ายืนยันไม่อีกเนาะ
สิได้สาวแตวไว้คำเจ้าสิตั้งช่องใหม่สั่งช่อง YouTube ก็ได้
เอ อเอาบ่เป็นหยังถือว่ามุขะเด้อมื้อนี้เด้อ
เลย
มุขะจ้า
คันตั้งช่องใหม่มันอยากลำบากเนาะอยากยากแน่
โอ้ยเนาะผู้ตั้งให้กับเพิ่นเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ยาก
จักสิว่าแนวใดเขาว่าเอาถ้วยมาใส่แนวกินแหน่ข้อยหิวข้าวว่ะ <laughs> ยังบ่ไปอยู่
อืม
ยังจับทางนี้อยู่
บ่ต้องใช้ถ้วยดอกค่าล่างเนาะสแตลเนาะ
เลย
ใส่ถุงยางเอาเนาะใส่ถุงพลาสติกสิ
อ่าใส่ อ้าวเนาะก็เคะชูกันกินนั่นแหละทำนี่กันเนาะ
บัวเอ็ดจานกับงานนั่นนึง
จมทุกข์จมยากช้าง
จมหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอาสบายดีเด้อทั้งช่องบอต้าเพิ่น
<laughs> โดยโดยโดย
ส่วนเอื้อยเรากินข้าวแล้วก็ท่านได้กินข้าวแล้ววะ
ยังไม่กินข้าวอยู่อ่ะ
เนาะซื้อมากินพี่
ยังตอน
เออ
น้องนั่งตอนเที่ยงแล้ววะ
เที่ยง เลย
โอ้จะว่าท่านคอยกับท่านได้กินกันแล้ว
มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเลย
กินน้ำกันเลย
กินกันเลยแล้ว
เออ
อ๋อโทรศัพท์ให้ออกใหม่เธอนี่
โอ้ เจ้าอยากชุมเจ้าอยากงามเลยมานั่งข้างนี่
เป็นอะไร
ย้อนแสงแล้วเจ้าเนาะ
เดี๋ยวดำกลือลือก็
อย่างงามแล้วเรา
โอ้แนวแสงอยู่ทางหนึ่ง
มานั่งพี่ได้
อุ้ยเนาะ ไปไปนั่งไปนั่งพูดแม่สาวแตวน้อยเจ้าสีบอกคือบักไม้เขานะ
เฮ้ยได้ เข้า อืม
โอ้
เจอสาวจอยว่าตอนนั้นนะวอต้าเกือบไงายหลังละคือมักไม่เด้อเราอ่ะไม่
ไปว่าเราเป็นคนเบียดเลยเนาะแล้วว่าคือเบียดเจ้าไหม
จ้องจ้องแจงแจงได้เบิดนี่นะ มีฮอดจ้องจ้องแจงแจงได้สาวจอยเพิ่นนะ
แต่ยัง แต่ยังสู้ยังยังยังสู้สาวต้าบ่ได้ดอก
โอ้
อืม
แต่ชาวต้านี่ว่าเวียดได้ไรรุดเนาะ
ภาษาเวียดนะ
แม่น สาวเวียดสาวต้าดีกว่าสุดยอด
แน่นอนเนาะ
ค่อย
เป็นกระแดงครับพี่น้อง
ค่อยอ่าค่อยคนค่อยอ่าต้องมิ่น
กินข้าวเด้อ
ค่อยต้องเข้าไปมิ่นแล้วก็ เจ้าต้องเคยเบิ่งซะก่อน แปลว่าให้คู่คนเบิ่งหลายๆก็มันจังสิขึ้นขึ้นขึ้นดันให้ขึ้นฟีดให้อะไรก็ได้ โอ้ยว่า ว่าอยู่เนาะสาวจ้อยสิค้นหาเห็นอยู่บ่นั่นนี่ว่า
เนี่ยแหละสาวอาหารยังบ่เห็นพี่น้องเลย
จนเข้าไปมิ่นช่องเพิ่น
เดี๋ยวถือว่ายากเติบเนาะ
ได้
จังเห็น
อ่า เออว่าแล้วกับเบาเตียงแล้วไปยังก็ฮู้แล้วบ่บัดนี้ฮู้แล้วบ่
ยังบ่ทันได้เบิ่งซ้ำนะ
ยังบ่ทันได้เบิ่งอยู่
อันนี้เคยเห็นอยู่เราลงอ่าใน
เห็นเพิ่นว่าฮอดสุพรรณบุรีแล้ว
อ่า
สรุปแล้วเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกเจ้ากันบ่
โดย
เดี๋ยวเนาะ อ่าอันนี้บอต้ายังไม่ได้เบิ่งดอกในในคลิปอ้ายแล้วว่าไปเรื่องใดไปเวียกใดนะแต่ว่าเดาเอาที่ว่าเนี่ย ไปเรื่องน้องลูกป่าบ่ว่าเรื่องเรื่องสาวจ้อยแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า น้องลูกป่ากะ
อยู่สุพรรณบุรีเนาะ
เห็นพ่อกรก่อนนะเห็นพ่อกรเพิ่นแชทมาถามเนาะบอต้าอยู่ว่า มื้อใดเนาะบอต้าฉันเบาเตียงสิ เดินทางมาสุพรรณบุรีกับน้องป่า
อืมเจอแม่นจัก
เนาะหรือหรือว่าสิ พากันไปสุพรรณบุรี นะ บอต้าก็เลยคิดว่าน่าจะแม่นเนาะน่าน่าจะแม่นเรื่องเรื่องนี้ <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปอ้ายแล้วครับผู้ใดนี่คอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะพี่เนาะ
เอาเอาบัดนี้ ที่ได้กินข้าวได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
อ๋อสาวจ้อย ค่อยจองเด้อ
บัวกินข้าวนะ
สาวจ้อย
เออ
ค่อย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 จองเด้อเริ่มเป็นดอกแล้วเด้อ
เลย
โอ้เริ่มเป็นดอกแล้วเนาะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยถึง
เรื่องนั้นเขาจะดอย
มาเด้อแม่จะดอยเด้อจะดอยเด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อ โอ้
งาน
เชียบบัดนี้เนาะ อู้เต็มปากพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าวปุ้น
เต็มหมดเลย
มามาจะดอยแอมแอม
นั่งอยู่นี่เจ้า
จีนแห้งนี่ว่าจังไดก่อนสาวจ้อย
ฉันเห็นว่าอะไรไปใส่บ้านเจ้าเอ้ย
ใส่โค
ใส่คอ
ฮะ
เลย
ใส่คอ
ใส่คอ ใส่คอแปลว่าซีนแห้ง
เออใส่คอสิ้นแห้งเนาะ
เออ ปลาด้วยค่ะ
เชี่ย
เชีย
เชีย
อันนั้นอันหมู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 ปิ้งนั่นเลยค่ะ
หมูยอหมูปิ้ง
หมูยอกับหมูยอ
อ๋อหมูยอกับหมูยออยู่
โอ้หมูยอกันตัวนี้นะ
เลย
เออแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าตัวอันปลานี่เชีย
อืมเนาะ
คอ อ่าเข่าเข่า
ใส่คอ
เข่านี่โดยเห็นป่ะ
เลย
เออกินกินนี่จะ
อืม
อ่าจะโดย
โอ้โห
ไปไปหลังกันไป
เออไปอ่าไปล่างก่อน
ไปล้างมือก่อนเนาะ
ปี๊ดพี่น้องเลย
กระตุก
กินกับอันถิ่มทำกันรถเนาะ
เนาะ
เอาเอาเอากินกินเที่ยวผู้ชมอยากเข้านั่นเพราะว่าคอยกิน
พี่น้องเลยเนาะ ไปเด้อกินข้าวเด้อบ่ทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางสร้างเพิ่นเป็นอยู่หลังคาทุกคนพี่น้องเลยเนาะ
เพราะว่ากินแล้วก็มาว่าตาเนาะ
อืมอันนี้รถบ่มีเรากินอยู่เฮือนพี่น้องจำแจวคิกสองคำเข้ามา
เออ <laughs> นี่ก็กินกับอ่าจังสาว
ได้บาเวียดเด้
กินได้พอ
กินข้าวมาเด้อ
จ้อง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 
บ่ทุกคนกินข้าวทั้งสร้างเพิ่นสามุกดา
เอาแม่แม่ เด้อ
ชิ้นเพิ่นกระแดงคักครับแดงคมอยู่
ว้าย
ชิ้นสี
เพิ่นก็ทาลิปสติกเอาคือเจ้าทานแล้ว เขาว่าพอลุงสร้างเพิ่นกินนะบ่
เพื่อกินกินข้าวปุ้นแล้ว
ยังหากำลังกินข้าวปุ้นย่า
เออแต่ยังไม่อยากเข้าโอ้
ตามสาวจ้อยเพิ่นกินนี่ดอก
อืมอืม ยันวานนี่แล้วเนาะ กินได้พอ
มาแล้วมาแล้ว
อิ่มเลยโอ
มีวัน้ดีมาเลยเนาะ
กินกระพุ้นอิ่มเลย
คนถ้วยหนึ่ง
โอ้เนาะ
เพราะจังเห็นถ้วยข้าวปุ้นอยู่
สอนแต่หมักไผ่เพิ่นนี่แหล้วบ่ตาเนาะเริ่มเป็นดอกแล้วหมักไผ่หวานได้แล้วสาวจอย แต่คือตัดงาเมื่อเสียบได้นี่โอ้ยเอางาตัวผลบักถิ่มเมื่อเสียบ
แบบว่ามันแบบว่ามันนั่นนะเนาะ
มันบ่ได้มันมันต้องมีน้ำยาต่อกิ่งอย่างต่างหาก
มันติดอะนะ อืมมันเด้อพี่น้องกินข้าว
กินข้าวเด้อสาวมุกเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อ่า อ่ากินกับอาเชีย กับคอ
อาเชียกับใช้คอ
อ่า ซีดหรือว่าคอเนาะ
ใช้คอ
ซีนก็บ่ว่าเนาะ
บาตากับ ตั้งไว้เลยก็มากินข้าวบาตากะ
บ่ยังบ่อยากเนาะ
อืม
เพราะว่ากินแล้วก็มาเด้ จะมีเพิ่นลวกมีสู่กิน
เราก็มี
เออกินอาหารญี่ปุ่นได้ข่อย อ่า โอ้ย ถ่ายอุ้มลูกถ่ายอัน หุบลูกมาอ้างอีกแล้วเนาะ
ส่งเตี๋ยวมานอกแม่นไทยมาเลยเนาะ
อืม อ่า ตกเตียงก็กลางคืนตกที่นอนเพิ่นละ
ป้า
ลุกมาแล้วอ้าวว่ะ
มาหายป่ะ
บ่
เก่งอะไรนะ
โอ้จะไปตกอ่า บอลสูงๆมันก็เปาะอะไรเนาะ <laughs> ปูนจักกันใดอยากไปหาหมักแตง จักกันใดเชียดช้างบาทนี่ปู
เพิ่นสิจำมังแตงบ่เนาะ
บ่เดี๋ยวมาสู่จะกินให้แหละเบิ่งนี่ เอ็มซ้ำใส่จ้อย ว่าคนเวียด ของเจ้าเลขนกกังแกได้ของเจ้า
ไม่แต่คนนั้นนะ
อ่าเลขลิงเลยบ้านนี่อ่า
เอาเอ็ดนะ
อ่าเลขลิงเลยบ้านนี่
เงามือแรงชื่อดอก มือแรงเลยยังชอบเอ้ย
บ่รู้
หมูบ่จะแบบมีแบบเส้นนะ
เฮ้เจ้ามักพันเจ้าวะ
เออ มักแต่ขอเลขเลยนะพี่น้อง
มักมัก
ฝันบ่ดีมันเกิน
ความบ่ดี
เป็นอะไร
ฝันว่าผีเข้า
พันมาพี่เขาโอ้โห แต่ว่าแต่ว่า
แสดง
แต่บ่
ดี
ฮะ
แต่บ่แม่นเรา
ฮะ
ฮะบ่แม่นเจ้า
อ้าว
ไม่ถึงข่าวข่าวไผค่ะ
อือ
แต่เดี๋ยวว่าเจ้านะ แต่ว่าเจ้าอะไรกำลังสิบอกว่าเจ้าจะให้ไปเด้อมื้อนี้นะ ห้อยผีเข้าเนาะ เข้าให้จ้ะ
ว่าผีเข้าพ่อ
โอ้
แล้วพี่เขาพ่อ
เออ
แล้วก็จักผู้ใดแหน่ผู้นั้น แต่บ่แม่นเรา
อืมใครอยู่ค่ะ
เออ บัดอ่าน้องแววตาผัดว่าข่อยไปกับผู้สาว
เดี๋ยวเอาในคลิปก่อน
เนาะเจ้าว่า
เนาะยายเมียเห็นนะ
เจ้าจะว่าเลขหยังเจ้าว่า
เล็กมาบ่
เด็กมาบัดน้องแววตาบัดผันได้ผัวเขา อันนี้ความจริงเด้เพิ่นสอนอยู่ฟังประมาณนี่แต่ว่าบ่มักเพิ่นว่าให้เพิ่นว่า
อ๋อ อืม
บ่แล้วรถเขาเจ้าเอานกมาให้พวงหนึงเพิ่นว่า
อืม
อ่า
บ่แม่นเล็กนกบ่
อันน่ะเนาะจังว่านี่แหละ
นกกังแก่บ่
อ่า
เนี่ยเว้าคือนี่น่ะแต่นี่มันเป็นเลขกบบาดนี่
อ๋อ เอากบบ่
เอ้ามันฮอดเลขกบแล้ว
เจ้าสามว่ะ
เจ้าสี่
เจ้าสี่เออแม่นเนาะเจ้าสี่หกสี่เนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ
เออหัวตากำลังเรียกหนู
เพราะเว่าฉันนี่ยังรู้สึกอยู่เนาะเพราะนั้น
เป็นหนู
อืม
นี่แหละเป็นมัน
เอาเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเลยที่ว่าหน้าที่หลายพอสมควรกลับเลยเด้อ
อืม นอนสิครับป้าเลยพ่อแต่แตวเอ้ยอยากอาแกนได้คอยก็ได้อ่า
เอาเลย
เออคอยคอยกินอาแกนแน่
เอาเจ้าเจ้ากินบ่เขาวะนะ
คอยกินแล้วก็มาแล้วคอยกินกับปิ้งนกเขา
เออ ได้เนาะเจ้าไปเนาะ
โอ้โหเนาะระดับเซียน
Again
อันสมบัติคือมังอื้อได้ค่ะ มังอื้อ
เออก็มังอื้อ
มังอื้อ
พวกคือกันบ่
โอ้ซับ โอ้ซับซับว่าคือมักแตงจริงมักแตงอย่างเด้
Again จริงบ่
อาแกนคือกันแม่นบ่
อืม
อ่าเบิ่ง
แกนจริงแกนปลอม
บัดนี้ฉันคือมักทั่วเลยค่ะ
กินข้าวกินข้าวมาเด้อ
เอา
โดยสบายดี
สบายดี
อืม
โดยสบายดีเนาะสาวมุก
สบายดีสบายดี
เอ้ย
ก็รถ
โดยโดย
สวัสดี
อ้าวว่าบ่ตาเว้าภาษาอย่างนี้บัดเดี๋ยวยืนงงหัวได้เติบ
อ่า ถามเพิ่น
ฮะ
ถามเพิ่นว่าบ้านเพิ่นเอิ้นว่าได้วะ
มักแตงนี่ชื่อหยังวะ อาแกนเพิ่นว่า
อาเกน
ก็เลยถามมักมักแตงจริงบัดนี้
อืม
มักแตงจริงกับไอ้อาแกนกันติบ่
เลย
เออ
แกนจริงแกนปลอมเลย
อาหารเที่ยงอยู่พี่บ่
แล้วเจ้ากินนะบ่ข้าวกินนะบ่
ยังหั่นแหละ
มาเลิกกินข้าวแล้วกินน้ำ
เอาแม่แม่
กินข้าวนำกันเด้อ
กันเนาะ
พูดอันโต๊ะอันนี้อันยับย่ายใช่ช่วยเอากันเด้อ
เออข้าวเที่ยงได้เนาะ
ข้าวเที่ยงเพิ่นแหละ
เน
ข้าว
ค่อยกิน
อะ
เที่ยงข้าวเช้าน้ำกัน
แล้วค่อยนั่น
อ
เลย
ื
นี่แต่ผู้เฒ่า
ม
เอาอย่ามาอย่ามา
ผู้สาวเพิ่นนี่แหละตื่นสวย
อ่ากิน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 เนอะ
ไปผม
เออเออหากะมาจะนี่บอนนี่บอนเดียวบ่
แม่
แม่นหากนมา
เออ เออ
อยู่บ้านมื้อนี้มีบุญอ่าผาป่าบ่
แม่นมีบุญ
ฮะ
มีบุญผาป่าได้สามมุกเว้ย
ปลา
บ้านไผ
บ้าน
อยู่บ้านงานโคกน้อยว่า
น้อย
โอ
ซั่น ได้ยินน้องแววตาเว้าให้ฟัง
้ บุญผาป้าใหญ่แน่นอนเนาะบุญผาป้าเนาะแต่เก่า
บุญผาป่า ยังยังบ่ได้อันเห็นบาดในตัวบัด
ไม่เห็น
อยู่บ้านพีนพี่
โอ้ยเดี๋ยวข่อยบ้านโคกแท้บ่เห็นข่อยอยู่นาเนาะข่อย
เอาว่าเวียได้ค่ะ
บ่เวียดอยู่หน้าบัดนี้
ก็เป็นคนบ้านนนยาง
อยู่คนละบอน
เพิ่นเป็นคนบ้านผู้เดียวน่ะอืม
เอาให้แต่เก่าคือแจ้งกันล่วงหน้าบ่ได้นั่น
จังหวะ
ม้อยบ่บ่เจ้า
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดนี่เชื่อไปทอดบ้านอื่นเด้
อืม
โดย ทอด บ้านไผ่
ฮะ
ฝั่งไทยบ่มา
บ่บ้านเฮาไปเฮ็ดไปทอดบ้านอื่นเด้
โอ
อืม้
ฝั่งไทย
แต่จักเพิ่นไปทอดบ้านใดเลยจังมาไปส่ง
อันนี้ยังบ่ฮู้หนูใหญ่เราได้ยินแต่เพิ่นว่าไปสวยเด้อมันบุญพระป้าครับ
อ
อืมื
มอืมอืม
อ๋อโซฟิงตับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะกินได้ตัวห้องไปซื้อ
บ่เบิ่งก็ชื่อว่า
โอ้ยบ่เวียใจอย่าวางซั่นตัวเฮาบ่ซื้อแฮงแซ่บขอสิบอก
ส่งฟรีติ
ยันคืออันอย่าสูบนะเนาะ
ก็
เออสูบของมั่วกันเนี่ยของเจ้าของบ่สูบ
มาบอก แต่ขนาดบ่ซื้อแน่มาต้อนเพิ่นยังให้ล่ะ
อืม
เดี๋ยวไปกินของเราเลย
ทุกข่อยยังกั้นใจอยู่เนี่ย
มาแล้วเฮ้ย
พอหยอกเอาซื้อที่ที่จริงกินอยู่
เลย
อืม
เจ้าก็บ่กินข้าวมากินนำกันไหม
มากินกินน้องกินแล้วพูดอ่ะ
อืมไม่ยังอันนี้
อาหารเที่ยงก็ได้คุยอยู่นอกพู
กินตับพี่น้องเอ้ย
คือได้ยินข่าวว่าไปเบิ่งรถเบิ่งล่าเสียรถใหม่บ่
โอ้
อืมมาแล้วคนหนึ่ง
อย่าบอกได้ขอยเป็นเหยื่อนะฮะ
อืม ต้องเป็นยังไงอ่ะ
ได้แล้วรายหนึ่งได้แล้ว
อ่า
โอ้
บ่แม่นนะพี่น้องนะคือบัดที่เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งนะเพิ่นซื้อรถแบบเพิ่นเสี่ยงโชคเนี่ย
ก็เลย
ซื้อรถได้ครับบ่
จับฉลาก
เลย
แต่
โอ้
ได้รางวัลที่หนึ่งได้เป็นคำหนึ่งสลึง
ว่า โอ้ว่าแววเพิ่นสิเอารถใหม่ไปนี่ว่าซั่น
ก็เลยอ่ะได้ไปห้างรถเพิ่นแล้วก็เลยถ่ายคลิปอ่า
โอ
ดิน้เบิ่งชมรถไปชื่ออะไรพี่น้องเลยเนาะ
เลยสัมผัสเบิ่งเนาะ
แม่น
ว่าบ่แน่คืออนาคตเฮาก็เออคือว่า
แม่นจังยามใดเขาว่าเรื่องออกรถนะ
โอ้ได้อยู่ดอกเนาะ อาสาเดียวอันพากันกินข้าวเด้อเดี๋ยวยังทางซ้ายเพิ่น
โดยโดย
เออเออ
อีกก่อน
อืมโดย
เดี๋ยว
เอาสบายดีเด้อ
น้องสบายดีเด้ อ
มีหยังอีกเด้บะ เพราะหันน่ะมั้ย
นะ
อันนี้มีหยังบัดนี้
แล้วได้ยังบัดนี้
มากินเหล้า
เออมา
โอ้มาขี้
บ่
กินแล้ว
เหล้า
เมื่อวานเอาหน่อไม้มาส่งบ่
มีแต่เนื้อกินเนาะ
อืมขอบใจเด้อพ่อเด้อ
แล้วได้เนื้อกินมาให้บัดนี้
อ้ายโธ่เนาะ เดี๋ยวว่าสำเร็จนะมันนี่ดึงขาไว้ก็บ่อยู่นะ ว่าจะแล้วจะแล้วจะแล้วก็แล้วรถมันเนี่ย
มึงว่าแต่มึงว่าแต่อีก จักมือเหรอสามมือว่าจังแล้วเหรอวะ
บ่มื้อมื้อนี้
อืม
มึงข้าอันตัวเกยนะ
มื้ออื่นได้บ่
โอ้ยแต่ตัวใหญ่เมื่อวานนี่เพิ่นยังแล้วเลยนะ สรุปแล้วเพิ่นบ่ได้ใช้น็อตบ่เพิ่นเอาลังเพิ่นเอาเหล็กปูบ่
เอ้ยจะปู
น็อต
น็อตบ่เออ อืมอืมอืม
เอาอยากให้เขายังได้สักหน่อยสิ
กินกิน
ฮะ
มันเป็นยังเป็นยัง
เอาจังแล้ว
กินอยู่ ง่ายคือว่ากินบ่แกงหน่อไม้ใช้บดว่าซั่น มันยากไว้ทางนี้เนาะ เอาเอาโอเคสันพี่น้องเลยคือสิได้ขอโตจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากว่าบ่าวต้าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็
เฮ้ย เอา
กราบขอโทษขออภัยนำ
โอ้เด้อ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะอ่าสาวแตวเพิ่นก็ไปหาดังฟืนดังไฟเตรียมสิต้มหน่อไม้แกงใส่เห็ดบดอ่าทางเอื้อยบุญเพิ่นเอามาพี่น้องเนาะ ทางบ่าวต้าก็
ตัวยืนๆแถวบาทนี่
ฮะ
คือว่ายืนๆแท้
บ่ <laughs> กินอาแกนนะสาวแต๋วเราเป็นแบบที่
แปลกๆเด้นี่
แล้วพันว่าผีเข้าเราก็เลยบอกเราว่าอย่าจังให้เด้อเราแล้วเราว่าเข้าพ่อเรา
อืม อืม
<laughs> เนาะเอาโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปในมืออย่างไรก็ยังทันอวยไปกันเนาะ โอ้ยเนาะสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อ
เอาสวัสดีเนาะโดยสบายดีสบายดี
โอ้เห็นไฟแล้วบัดนี้
<laughs>